สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ครับผมมาแนะนำนะครับโปรแกรมทำอีบุ๊กง่ายๆแบบง่ายๆนะครับผมก็คือโปรแกรม FlipAlbum Vista Pro นะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการทำอีบุ๊กนะครับ ก็วันนี้ผมมาแนะนำโปรแกรมนี้นะครับเพื่อ เป็น แนวทางแนวทางหนึ่งนะครับเพราะว่า โปรแกรมนี้ใช้ค่อนข้างง่ายนะครับผมแล้วก็สะดวกต่อการใช้งานนะครับ ก็ ไม่เสียเวลากันดีกว่านะครับผมไปทำกันเลยดีกว่าครับ ในขั้นตอนแรกครับผมเป็นการสร้างอัลบั้มของอีบุ๊กก่อนนะครับ ก็กดที่ Open Folder ครับผม แล้วก็ในส่วนนี้ครับจะเป็นการ เลือกโฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์ภาพนะครับ เพื่อจะนำมาใช้ในอีบุ๊กของเรานะครับผม ซึ่ง ผมแนะนำว่าให้ใช้นะครับผมเป็นชื่อภาษาอังกฤษดีกว่าในการตั้งชื่อโฟลเดอร์นะครับ เพราะว่า มันง่ายต่อการหาค้นหานะครับผม แล้วก็ ใช้งานได้ชัวร์กว่าการตั้งชื่อโฟลเดอร์ภาษาไทยนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะตั้งชื่อภาษาไทยแล้วก็ ไม่สามารถใช้งานได้นะครับผม โอเคไปต่อครับ กดที่ next นะครับผม ในส่วนนี้ครับผมเป็นส่วนของ page layout นะครับผม ซึ่ง ก็จะมีให้เลือกสองอย่างก็คือ center file page นะครับผมกับ single image per page นะครับผม ซึ่งในส่วนนี้นะครับผมให้เราเลือก single image per page นะครับ เพื่อ ให้รูปของเราที่อยู่ในโฟลเดอร์เนี่ยมาปรากฏทั้งสองหน้าของเรานะครับผม ซึ่งมีเพียงแค่รูปเดียวใน หน้าต่อหนึ่งหน้านะครับ ส่วนต่อไปเป็นของธีมนะครับผม ซึ่งในส่วนนี้ครับผมผมมีแค่ธีมเดียวนะครับ ก็ สามารถกด finish ได้เลยนะครับ เราก็จะเห็นว่าเราได้ อีบุ๊กแล้วครับง่ายๆหนึ่งเล่มนะครับ เอาล่ะขั้นตอนต่อไปครับผมเราจะมาสอนการสร้าง เอ่อหน้าเพจหน้าของ อีบุ๊กนะครับอีก เห็นไหมครับว่าตอนนี้เรามีแค่หกหน้านะครับผมผมอยากเพิ่มอีกหน้าหนึ่ง ก็กดที่คลิกขวาเลือกที่คลิกขวาครับผมเลือก insert page นะครับผม เห็นไหมครับเรามีหน้าที่หกแล้ว นะครับ เห็นไหมครับ อ่า แต่ว่าถ้าเราไม่ชอบเนี่ยเราสามารถกดที่ delete page ได้เลยนะครับผมสามารถลบได้เห็นไหมครับ ก็เหลือแค่หกหกหน้าเหมือนเดิมนะครับผม และต่อไปครับผมจะมาสอนในการใช้ เอ่อในการลงเทคนะเลือกตัวหนังสือนะครับในภาพเราอาจจะมี การบรรยายใต้ภาพนิดหน่อยนะครับผมและหลายคนอาจจะทำไม่เป็นนะครับผมก็สอนเลยแล้วกันนะครับ ให้เราเลือกที่ตรงนี้ครับผม ก็คือฟังก์ชันที่เรียกว่า insert annotation insert annotation on left page หรือ right page นะครับผม ก็ถ้าเป็น left page เนี่ยก็คือจะอยู่ที่หน้าด้านซ้ายนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็น right page เนี่ยก็อยู่ที่ด้านขวาครับ เราสามารถเลือกฟอนต์ได้นะครับผมในการ พิมพ์แต่ละครั้งนะครับผมเนี่ย สามารถเลือกสีของฟอนต์ได้และเลือกฟอนต์ได้นะครับผมตามที่เรามีในเครื่องนะครับ และสามารถเลือกตัวขนาดของตัวหนังสือได้นะครับผมอย่างเช่นผมเลือกเป็น เจ็ด เอ็ม ที วี นะครับผมแล้วก็ เป็นตัวหนังสือสีสัก เป็นสีอะไรดีเอ่ย เป็นสีขาวแล้วกันโอเคครับ พิมพ์นะครับผม อาจจะไม่เห็น ขอเปลี่ยนใหม่ดีกว่า เป็นตัวหนังสือสี นี่แล้วกันโอเคครับ เห็นไหมครับก็จะเห็นตัวปรากฏหนังสือปรากฏที่ใต้ภาพของเรานะครับผม เอาล่ะในส่วนต่อไปครับผมหลายๆคนอาจจะไม่ถูกใจกับ ภาพ wallpaper ของ อีบุ๊กของเรานะครับผม เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ โดยที่เลือกที่ Option นะครับผมไปที่ Set Book Option นะครับ เราจะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับผมทีนี้ครับ เราเลือกที่หน้าต่างของ Book Cover นะครับผมนี่คือหน้าปกของของ อีบุ๊กของเรานะครับผมให้เราเลือกที่ Browse นะครับ แล้วก็หาภาพตามตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับ อ่าของผมอาจจะเป็นภาพ อืม อ่ะเป็นภาพนี้แล้วกัน เห็นไหมครับ ก็ได้แล้วนะฮะภาพที่ผมต้องการนะครับผม ผมขออนุญาตเปลี่ยนกลับนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการมองนะครับ อ่าโอเค แล้วก็หลายๆคนนะครับอาจจะเห็นว่าตรงนี้ครับเป็น wallpaper ของ เอ่ออีบุ๊กของเรานะครับผมซึ่งถ้าถ้าเราไม่พอใจก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับผมในตรงนี้ครับ Book Background นะครับผมก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน ทำให้ขั้นตอนอันเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์ของตัวนี้ครับผมเราสามารถใส่เพลงได้นะครับผม ก็ไปที่เช่นเดิมครับผม Set Book Option นะครับ นะครับผมแล้วก็มาเลือกที่ Audio นะครับเลือกที่ Enable Audio นะครับผมถ้า มีอันไหนมาเลือกที่ก็ทั้งสองอันนะครับผมแล้วก็เลือกที่ Add ครับ จากนั้นเราก็หาเพลงนะผมแนะนำให้เป็นเพลง เอ็ม พี สาม นะครับผมเพื่อง่ายต่อการ ใส่นะครับนี่เห็นไหมครับผมเลือกเพลงมาแล้วนะฮะ แค่นี้ครับผมเราก็จะมีเพลง ดังขึ้นในอีบุ๊กของเราแล้วนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็นี่ครับเป็นการใช้งานแบบง่ายๆนะของการทำอีบุ๊กนะครับผม และก็วันนี้ผมก็ต้องคงต้องขอหมดเวลานะของผมแล้วนะครับผมก็ก็ต้องไปกันแล้วนะครับ แล้วก็อ่ะมีวิธีหนึ่งก็คือการเซฟนะครับผมก็คือกดที่เซฟหรือ save as ได้เลยนะครับผมเราก็จะได้ เป็น photo album ของเรานะครับง่ายๆนะครับ อ่าลองปิดดูนะครับ เห็นไหมครับว่ามันอยู่ที่นี่นะครับ โอเควันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนดีกว่านะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ สวัสดีครับ